เก่าไปใหม่มารถสวยกว่าเดิม ปีใหม่กว่าเดิม แต่ราคาเท่าเดิมค่ะสำหรับวันนี้ต้องให้คันนี้เขาเลยนะคะ Honda Civic ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล มาในปี สองพันสิบแปด สำหรับคันนี้นะคะ รถมีเล่มแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเจ้าของคนเดียวเข้าศูนย์ทุกระยะนะคะ เดี๋ยวพาชมนาความสวยคันนี้ก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลยนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าสวยๆ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของสีนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีที่ดูแล้วรู้สึกว่าดู luxury มากๆเลยนะ เดี๋ยวถัดมาในส่วนของด้านข้างค่ะ ได้ยางปีใหม่นะคะ ลูกค้าแล้วก็เป็นยางของ Bridgestone ล้อแม็กสี two-tone ค่ะ สีดำตัดด้วยสีโครเมียมนะคะ มีลูกเล่นในส่วนของล้อนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในส่วนของด้านข้างตัวรถมาให้ด้วยค่ะ ถัดมาในส่วนของด้านบนนะคะ กระจกเป็นปรับพับไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโครงกระจกนะคะ ตัวนี้มีระบบ Smart Keyless มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวพาชมในส่วนของด้านท้ายสักนิดนึงนะคะ ด้านท้ายนะคะ ตัวนี้ไฟท้ายจะเป็นรูปคล้ายตัว C นะคะ ตัวนี้เป็นโฉม เอฟ ซี นะคะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะให้ถึง สอง จุดเลย แล้วก็ลูกค้าสามารถกดสั่งงานเปิดด้านท้ายได้จากรีโมทแบบนี้เลยนะ นี่ เปิดมาปุ๊บ โอ้โห เป็นรถซีดานที่จำรู้สึกว่าด้านหลังเนี่ยจุของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ใครที่เป็นสายเที่ยวหรือว่าสายเดินทางอันนี้คือรับจบได้แน่นอนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คันนี้สามารถสตาร์ทรถได้จากกุญแจแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเพิ่มความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นอีกค่ะ เดี๋ยวจำพาไปชมในส่วนของระบบออปชันด้านในนะคะ ว่าเจ้า Honda Civic คันนี้นะคะ ให้ระบบออปชันอะไรที่น่าสนใจมาบ้างค่ะเข้ามาในส่วนของด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะ แน่นอนค่ะว่ารถปี สองพันสิบแปด เนี่ยสภาพจำรู้สึกว่ายังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ระบบค่ะเป็นระบบ push start ให้แล้วเรียบร้อยมีระบบการลื่นไถลมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางหน้าจอตรงกลางคนขับเนี่ยลูกค้าเป็นระบบแบบดิจิตอลนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น กับอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เครื่องเล่นความบันเทิงให้มาแบบเพียงพอเป็นหน้าจอแบบ touch screen ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ นี่สามารถปรับได้ถึง สาม ระดับเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ในส่วนของคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ Eco Mode มาให้ด้วยนะ และถัดมาในส่วนของเบาะค่ะ จะเป็นเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตเลยนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ถือว่าปรับได้ค่อนข้างสะดวกเลยนะ ราคาป้ายแดงคันนี้จะอยู่ประมาณ เก้าแสน นิดๆนะคะ แต่ว่าบอยรถบ้านนะคะ อย่างที่จำบอกไปนะคะว่ารถสวยกว่าเดิม ปีใหม่กว่าเดิม แต่ขายราคาเท่าเดิม คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้เลยที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีนะคะ ของเรามีทั้งหมด สี่ สาขาค่ะสำนักงานใหญ่อยู่ที่เพชรบุรี ชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาหน้าร้านก็สามารถติดต่อช่องทางเพจของเราได้เลยนะคะ มีเพจสำนักงานใหญ่ มีเพจเพชรบุรี ชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะสำหรับวันนี้จำแล้วก็เจ้า Honda Civic คันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสี่ จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย